ความโกรธมันชอบการต่อสู้ ถ้าความโกรธอยู่ข้างใน ความรักก็ไม่มีที่อยู่ ความโกรธไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของฉัน ฉันคือความรัก ฉันคือความสงบสุข ใครควบคุมฉัน ตัวฉันเองหรือความโกรธ ฉันเลือกความสงบสุข ฉันหายใจเข้าออกอย่างสงบ ฉันเลือกความสมดุลทางอารมณ์ ฉันหายใจเอาความโกรธออกไป ฉันมีอำนาจเหนือความโกรธ ฉันเลือกความเมตตา ความเมตตาทำให้ความโกรธอ่อนแอลง ฉันระบายความโกรธออกไปได้อย่างง่ายดาย ถ้าความรักอยู่ในจิตใจ ความโกรธก็จะไม่มีที่อยู่ ธรรมชาติของฉัน คือความรัก ฉันเลือกความสมดุลทางอารมณ์ ฉันเลือกความสมดุลทางอารมณ์ ฉันเลือกความสมดุลทางอารมณ์